สวัสดีค่ะทุกคนนิวนะคะ วันนี้นะคะนิวอยู่ที่ พี เจ Clinic ค่ะ สาขาขอนแก่น วันนี้มาพบกับคุณหมอเบนซ์ค่ะ
ผมนายแพทย์ศิรวิทย์นะครับ เป็นแพทย์ประจำ พี เจ Clinic นะครับ สาขาขอนแก่น และก็สาขาอุดรครับ
ช่วงนี้นะคะนิวรู้สึกกังวลกับใบหน้า เพราะว่ารู้สึกว่าใบหน้าไม่ค่อยกระชับ แล้วก็ไม่ค่อยเต่งตึงด้วยค่ะคุณหมอ แล้วก็ได้ยินมาว่าที่ พี เจ Clinic เนี่ยค่ะ เชี่ยวชาญด้านการปรับรูปหน้าแบบองค์รวม อยากให้คุณหมอแนะนำหน่อยค่ะว่าแบบของนิวเนี่ยมีตรงไหนที่ต้องปรับหรือว่าต้องแก้ไขบ้างค่ะ
ครับก็สำหรับใบหน้าของคุณนิวนะครับโดยรวมนะครับก็ดีอยู่แล้วนะครับคำแนะนำในการแก้ไขปรับรูปหน้าโดยรวมนะครับหมอจะแนะนำเป็นการฉีดพวกกลุ่มสารเติมเต็มนะครับในการเข้าไปช่วยยกกระชับใบหน้านะครับโดยเฉพาะตรงบริเวณหน้าแก้มของคุณนิวนะครับก็จะทำให้หน้าดูเด็กยิ่งขึ้นครับ
แล้วส่วนใหญ่ค่ะผู้ที่เข้ามารับบริการนะคะเป็นช่วงอายุวัยไหนคะ
ที่คลินิกของหมอเองเนี่ยจะมีผู้เข้ามารับบริการในทุกช่วงอายุนะครับแต่ว่าจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือกลุ่มที่ต่ำกว่า สี่สิบ ปีเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยจะเข้ามารับบริการนะครับในการแก้ไขปรับรูปหน้าให้ดูหน้าดูเรียวขึ้นมีมิติขึ้นนะครับรวมถึงโปรแกรมยกกระชับใบหน้านะครับพร้อมกับแก้ไขปัญหานะครับกลุ่มร่องลึกนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาใต้ตาลึกนะครับหรือว่าปัญหาการปรับรูปทรงปากนะครับเราจะฉีดเป็นพวกกลุ่มสารเติมเต็มเป็นหลักครับในกลุ่มนี้และอีกกลุ่มหนึ่งช่วงอายุนะครับก็จะเป็นกลุ่มอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับปัญหาหลักๆเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเรื่องร่องลึกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องร่องแก้มนะครับร่องน้ำหมากนะครับหรือรวมถึงปัญหาเรื่องถุงใต้ตานะครับการแก้ไขเนี่ยจะเป็นการฉีดสารเติมเต็มนะครับเข้าไปทดแทนนะครับกระดูกที่ทรุดตัวแล้วก็เส้นเอ็นใบหน้าที่หย่อนคล้อยรวมถึงไขมันที่ฝ่อตัวนะครับการฉีดสารเติมเต็มเนี่ยจะเห็นผลหลังทำทันทีและที่สำคัญคือไม่ต้องพักฟื้นไม่มีบาดแผลครับรวมถึงปัญหาผิวหย่อนคล้อยที่ตามมาโดยเฉพาะกลุ่ม สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องคอลลาเจนของผิวที่หายไปนะครับการฉีดสารกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเนี่ยจะทำให้ผิวดูสดใสดูเต่งตึงมีการยกกระชับและที่สำคัญคือให้ผลลัพธ์ที่เป็นธรรมชาติครับ
อ๋อแสดงว่าคุณหมอใช้สารเติมเต็มเป็นหลัก แล้วอย่างนี้แต่ละเคสเนี่ยคุณหมอประเมินว่ายังไงคะ
ผมจะประเมินก่อนครับว่าปัญหาแต่ละเคสเนี่ยเป็นปัญหาแบบไหนเป็นหลักครับแก้ไขเป็น step by step ไปเป็นการวางแผนการรักษาว่าแต่ละเคสเนี่ยต้องใช้ปริมาณกี่ซีซีแจ้งรายละเอียดให้ชัดเจนแล้วก็วางแผนการรักษาแล้วหลังจากที่เราฉีดสารเติมเต็มเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหายกกระชับใบหน้าจากโครงสร้างกระดูกที่ทรุดตัวแล้วครั้งนี้ทางนั้นเราค่อยเก็บด้วยสารลดเลือนริ้วรอยหรือฉีดสารกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเพื่อให้ปัญหาโดยรวมของใบหน้าเนี่ยดียิ่งขึ้นครับ
แล้วอย่างที่ พี เจ Clinic เนี่ยค่ะแบบว่ามีความพิเศษตรงไหนหรือมีความน่าสนใจบ้างอะคะ
ตัวผลิตภัณฑ์ที่คลินิกของเรานะครับที่ใช้นะครับก็มีความน่าเชื่อถือนะครับสามารถตรวจสอบเช็คผลิตภัณฑ์นะครับก่อนเข้ามารับบริการได้นะครับเป็นตัวยาที่ผ่านอย.นะครับแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่มีคุณภาพสูงนะครับจากบริษัทเกาเดอร์มานะครับที่สำคัญคือการบริการหลังการขายนะครับไม่ว่าจะทำหัตถการอะไรไปนะครับที่คลินิกของเรานะครับมีปัญหาอะไรก็ consult กับหมอได้โดยตรงนะครับผ่านช่องทางแชทนะครับหมอจะเข้าไปตอบเองทุกเคสนะครับและที่สำคัญนะครับคือการเข้ามารับบริการเนี่ยคลินิกมีความสะอาดปลอดภัยนะครับและมีการ training นะครับอบรมอัปเดตวิชาการความรู้นะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แล้วก็เทคนิคการบริการต่างๆเนี่ยให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดต่อผู้เข้ามารับบริการครับ
แล้วหลังทำหัตถการค่ะมีวิธีดูแลตัวเองอย่างไรบ้างคะคุณหมอ
ก็หลักๆเลยครับก็ให้งดดื่มแอลกอฮอล์ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกครับแล้วก็งดออกกำลังกายหนักๆเนี่ยช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกครับแล้วก็การทำกลุ่มพวกเลเซอร์อบไอน้ำซาวน่าที่ร้อนมากๆเนี่ยหลังจากฉีดสารเติมเต็มก็แนะนำให้งด สอง สัปดาห์
นิวได้ยินมาว่าในภาคอีสานเนี่ยคุณหมอเบนเป็นผู้ชำนาญการด้านการใช้สารเติมเต็มจริงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็ก่อนอื่นเลยหมอต้องขอย้อนกลับไปก่อนประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วนะครับเพราะว่าเวลาที่เราปรับรูปหน้าเนี่ยด้วยการฉีดสารเติมเต็มเนี่ยจะทำให้เห็นผลการเปลี่ยนแปลงชัดเจนทันทีแล้วก็เห็นรอยยิ้มของผู้เข้ามารับบริการก็ทำให้เกิดความประทับใจนะครับเลยทำให้ผมเนี่ยเข้าอบรมนะครับแล้วก็ไม่หยุดพัฒนานะครับเทรนนิ่งนะครับการฉีดสารเติมเต็มไม่ว่าจะเป็นเทคนิคทั้งในประเทศไทยนะครับรวมถึงการอบรมในต่างประเทศนะครับทำให้ระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการพัฒนาเทคนิคการฉีดพวกกลุ่มสารเติมเต็มมาโดยตลอดครับและ พี เจ Clinic ของเราเองนะครับก็ได้รับรางวัลนะครับในการใช้สารเติมเต็มจากบริษัทเกาเดอร์มานะครับถึง สี่ ปีซ้อนนะครับและรางวัลล่าสุดนะครับก็เป็น top five นะครับของประเทศไทยนะครับในการใช้สารเติมเต็มนะครับเลสเลนนะครับประจำปี สองพันยี่สิบสาม นี้ด้วยครับ
รางวัลการันตีความเชื่อมั่นขนาดนี้นิวเองก็อยากให้คุณหมอเบนช่วยปรับรูปหน้าในส่วนที่กังวลให้บ้างแล้วค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอเบนมากเลยนะคะที่มาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับปัญหารูปหน้าหย่อนคล้อยว่าควรจะทำยังไงถึงจะดูอ่อนกว่าวัยขึ้น
แล้วสุดท้ายนะครับหมอต้องขอขอบคุณนะครับผู้เข้ามารับบริการทุกท่านนะครับที่ทำให้หมอได้รับรางวัลในวันนี้นะครับหมอจะไม่หยุดพัฒนานะครับแล้วก็จะรักษาคุณภาพนะครับเพื่อให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดนะครับต่อผู้เข้ามาใช้บริการนะครับอย่างต่อเนื่องตลอดไปครับ